ตอนนี้กะหมอกกะยังบ่ทันได้จางหายเนาะทุกคนเนาะยังซ้ำเก่าอยู่เนาะ นี่ เดี๋ยวทาจักหน่อยจนหมอกเริ่มเสาพุ่นแหละน้องลี่ค่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อเนาะตอนนี้ถ่ายไปกะบ่เห็นอย่างเนาะ เห็นแต่หมอกนี่ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบอยู่ตานี่เริ่มเห็นนี่โอ้ยอยู่กองก็เห็นรูปทรงภูผาแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะนี่เริ่มละเริ่มละ เดี๋ยวทาจักหน่อยเนาะ สบายดีสบายดีพี่ FC เบิร์ทุกคนเด้อเนาะวันนี้มาพบกับน้องลีกับน้องหนิงตอนเช้าๆเนาะพามาเลาะตลาดไชสมบูนเนาะบอนที่เพิ่นขายของกินขายซีนขายผักทุกอย่างแม่นอยู่หลังตลาดเนาะสำหรับหน้าตลาดแม่นต้องออกนี่ไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่แถวนอกข้างก็จะมีเครื่องไซในนี้แหละ มื้อนี้สิพาน้องหนิงมาเลาะพาพี่ FC ไปเบิ่งโซนขายของกินนี่เนาะตลาดไชสมบูนนี่ใหญ่เด้อทุกคนเด้อเนาะใหญ่แหงขายหมูขายงัวขายเนื้ออีหยังกะหลายเนาะคืออยู่เวียงเลยแบบบ่ได้ว่ามืดคืออยู่ลองซานได้อันนี้มีมืดมือเนาะไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศกัน โซนนี้จะเป็นโซนขายเนื้อโดยเฉพาะเลย ไปเลาะทางเดือก่อน ไปทางนี้ก็เนาะทางนี้แม่นเพิ่นขายของกินซุก ซิงหัวก็น่าจะอยู่โซนพุ่น ตลาดใหญ่เด้ นี่โซนนี้จะเป็นขายของกินขายขนมขายอย่างเนาะ ให้เท่าไหร่นี่
สองไม้5,000
สองไม้5,000เอาซี่อะ เอาวะเอาพูละซอง
ใช่ทงเดียวบ่
เอาซอง เออเอาซี่เอาซี่ถุง เลาะได้งบ200 บาทเอา
เอาเลยไหน
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
ได้แล้วโอ้นี่
กันย่านมันไหม้
ข้าวจี้เนาะอ่ะเดี๋ยวสิลองชิมก่อน มาด้วยแบบ
ดีสิ
สุด ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนาะ นี่ชิมก่อน แซ่บก่อน อันนี้มันเขาเพิ่นเอิ้น ข้าวจี้เขาอ่ะ
เออ
ไม้หนึ่งสองไม้5,000
ข้าวแพง ข้าวแพงเลยเอ็ดอัน สองไม้5,000แล้วก็ไข่ก็แพงอีกได้เดี๋ยวนี้ ไข่เต้60
ยัง 90,000เนาะไปเดี๋ยวไปเลาะต่อ บุสิมา
แซ่บอยู่บ่ะ
แซ่บ
จางบ่เค็ม
เฮาพอดีละ <laughs> เฮามักกินเค็มอยู่แล้วนะ
จำเลย บางคนเพิ่นมักเค็มบางคนเพิ่นมักจางเฮ็ดซ้ำนี่เลยเนาะ
โดย
จำ
ใช่ปะไป นี่ตลาดไชสมบูนกะสิใหญ่ประมาณนี้เด้อทุกคน อันนี้มันใกล้ ทางหลังที่ก็จะเป็นแบบขายเป็ดขายไก่สดๆเลย ยังเป็นตัวเป็นอยู่เนาะ ไป อันนี้ขายตัวเท่าไหร่
ตัวนึง80
ตัวหนึ่ง80ใกล้พันว่ะ
ไป300,000
อยู่พี่เฮ็ดคักเนาะ แม่นวะ ไป อยู่พี่เครื่องอยู่พี่สิถึกกว่าอยู่ลองสารก็ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเนื้องัวเนาะแล้วก็จึงจะพาออกไปเลาะอยู่อันโซนอยู่ทางนอกขายผักขายหอมโดยเฉพาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อยู่วันนี้เพิ่นน่าจะขายมืดมือเลย กบ อันนี้ขายจังเลยนี่
เป็นนึง30นะ
ตีหนึ่ง30 ซีนหมูนี่เด้โลเท่าใด ถ้าเป็นซีนค่ะนะ
เป็นซิปแล้วนั่นเป็นซิป
ซ้ำกันกับอยู่ล้องชานเนาะ
ไปอยู่ข้างนั่นน่ะ
โลนึง80ซีนเนาะ
เป็นงัว
หืม
เป็นงัวเป็นควาย
กินฝวย เดี๋ยวสิพาพี่ FC ไปเลาะเบิ้งทางนอกเนาะทางในนี่ก็จะแบบขายเครื่องทั่วไปเลยเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ้งทางนี้เนาะนี่ กินอันนี้ไปนำ เสื้อผ้าอยู่พี่ส่วนหลายเพิ่นก็จะเน้นแบบกันหนาวเนาะเพราะว่าอากาศเย็นตลอดปีเลยยามร้อนก็บ่ได้ร้อนแฮงนะ แต่ว่ามาปีนี้บ่หนาวแฮงเนาะ
ก็บ่น่าเป็นเบิดเข้ามา สุดแรกยังบ่น่า
สุดแล้วนี่หนาว อันนี้โซนขายหมากไม้
โล10 20
มะเกียงอันนี้แซ่บก็มะเกียงอันนี้หวานก็นี่ ซื้อจากซองสามหน่วยเนาะ อันนี้โลเท่าไหร่นี่
นั่งโลนั่ง18
8
เลยหวาน
หวานเนาะ
พอดีกิน ที่ซอย
เอาถุงเด้อ
โอ้จะโล
เอาแต่10,000
โอ้พัน
เดี๋ยว <laughs>
ถ้าเราได้เด่นเดียว
บ่ได้ไปขายอยู่บุญว่ะ
บ่ได้ไปนะน้อง
เออได้ระหว่างฮอดแล้วว่ะ
งามเนาะ thế tao tao ngon trong lại không mà đi đưa nhau nữa. ผมมองก็จอย เจ็ดจอย
คนขายเครื่องอยู่พี่แบบ 80%เลยเป็นคนมงทั้งหมด เนาะ
ฮัลโหลถูกใจขึ้นเลย
อ๋อมะเกียงหลายเด้อยามนี้ฤดูมะเกียง ไปเข้าโซนนี้ก่อนเนาะ อันนี้แม่นขายผักโดยเฉพาะ อันนี้มันซีนอย่างนี้หมูป้าว่ะ
หมูป้าสิ้นปาน
อ๋อ หมูป้ากับฟานเนาะ หมูป้ากับฟาน
นั่นนี่เตี้ย
อืม อันนี้มัดเท่าไหร่นี่
อันนั้นมันได้2,000
อืม มัดใหญ่กว่าอยู่ลองสานหน่อยนึง
น้ำตาลส้ม
<laughs> อันนี้มันซีนหยัง
หมูปลา
เออซีนมัดเท่าไหร่นี่
มัน50
มัด50
กินหมูปลา100
อืม มัดละ100
ละ100ซีนอันนี้มันซอกยากแจ้เนาะต้องสิได้มา
แม่น ดอกแค โอ้ยอยู่พี่ตลาดกวางกว่าอยู่ลองสารหลายเด้อเนาะ ไปเบิ่งโซนขายเป็ดเนาะ
อืม อันนี้มัน
โอ้หอมขนาด
ยำนี้มันยากบางนัด
บ่แม่น แม่นแต่มันบ่ได้หลายหั้นนะ
หอมเนาะ
อืม
โอเคเลย
โอ้มะเกียงสะออน อันนี้รสชาติก็คือที่เฮาซื้อหั้นแหละเนาะ
คือสิแม่นแนวเราซื้อมาแต่คืนนี้แหละ
อืม
เป็ดกา
นี่
เพิ่นก็ยัง
โซนนี้จะเป็นแบบโซนขายเครื่อง ใช้ประจำวัน แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นแบบ ขายเสื้อผ้า แต่ว่าตอนนี้มันเช้าโพดก็เลยว่าบ่มีคนมา
แนบเลย
สิเด้อ
เออบ่แม่นน้อ
No
เบิ่งมาแต่ไกลคือว่าแนบ
โอ้หอย
หอยเชอรี่ติอันนี้
อืม
อันนั้นมัน
มะแคน
อันนี้มากอันนั้นบ่แม่นมะแคนอันนี้
มักมาดมักมาด
มากอันเราอันตำกินหั้นนะเพิ่นเอาขายหั้น
อืม อันนี้มะแคน
อืม
อันมักโฟดว่ะ
แม่นโพด ไปเบิ่งโซนขายอันนี้มันไก่ เป็ดไก่
อืม นี่ทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเป็ดขายไก่เนาะแบบสดๆเลยโตเป็นเนาะผู้ใด <laughs>
นี่เพิ่นก็ลกเขาเลยนะผู้ใดอยากได้โตเด้อนะเออนี่
แม่นวะ เออเพิ่นลกให้พร้อมเนาะอยู่นี่
อืม
คักขนาดทุกคน
อันตอนนั้นไปจีนก็เดะเนาะไปจีนแล้วเราไปซื้อเป็ดซื้อไก่หั้นน่ะ
อืม
เพิ่นจุ่มน้ำมาแล้วเอาเสื้ออันบ่อนน่ะลกหั้นน่ะอิตะระๆๆเดียวหนึ่งก็แล้วแล้วก็เพิ่นก็เอามาคั่วให้
อืม คักเนาะ นี่บรรยากาศโดยรวมโซนนี้จะเป็นโซนขายผักโดยเฉพาะ โซนนั้นก็จะรวมๆแล้วก็โซนนั้นขายเครื่องอันนี้ขายเครื่องแบบไซส์ประจำวันแล้วก็เครื่องนุ่งแฟชั่นอีหยังต่างๆนานา ทุกคนเนาะทางนั้นก็จะเป็นทางขึ้นไปอัน สวนแป้กเนาะทุกคนเนาะทางขาวๆฮะ อากาศก็บ่ได้หนาวแห้งเด้อทุกคนเด้อปีนี้เนาะ ตอนนี้ก็ซื้อเครื่องไซส์ของไผ่ของเราแล้วเนาะน้องลี่ก็ซื้อแปรงสีฟันสติ๊กลิปสติกเนาะมาที่บุทาได้ได้ปากแห้ง
อืม
<laughs> ถึงในผู้บ่าวที่ตกใจ
นี่คือเกิบ
นึกว่าศพเดินได้ค่ะ <laughs> น้องหนิงก็ซื้อเกิบเนาะ แล้วก็เมื่อกี้นี่มาด้วยงบอันเอ้า มาด้วยงบอัน100 บาทเนาะ200 บาท จ่ายไป100 บาทนี่ทุกคน น้องลี่น้องหนิงซื้อเกิบไป60 บาทเอ้ย60 บาท
บาท
60,000ประมาณ100กว่าเนาะ
100กับ20 บาทวะ
ประมาณนั้นแหละ120 บาทเนาะทุกคนเนาะนี่โซได้ดู นี่
ชิง
ทุกคนว่าแพงบ่120 บาทได้นี่นะ
แต่ว่าหาว่าแพงเนาะ
60,000ถือว่าแพงเลยทุกคน
ลดบ่ได้จักหน่อยเลยได้นี่นะ
แม่ทำมาซื้อตอนเช้าปันนี้เพิ่นยังบรุษให้จักกีบทุกคน
แต่ว่า ก็ แต่ว่าก็จำเป็น
น้องนิ่งบ่มีเกิบนี่
เอาเกิบอยู่อัน
คือเกิบ ที่พักมา <laughs> น้องลีพกมาเตเฮือนเนาะ
เอามาอันนั้นเด้เอาเกิบแพนมาเนาะเวลาเขาขี่รถแล้วอันตีนมันจังบ่สะเทือนหั้นนะ
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องหนิงขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะกับประมาณนี้เด้อตลาดไชสมบูนผู้ใดกายไปกายมาก็อย่าลืมมาแว่เด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย